สวัสดีครับผม Pormodtanoy พมดไอทีนะครับผมนะครับก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ที่ติดตามเพจ Pormodtanoy นะครับก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตาม YouTube พมดไอทีนะครับ วันนี้ลืมแจกไปว่าโอ้เป็นโอกาสดีครบ สี่พัน นะครับขอแจกขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจและก็ติดตามช่องทาง Facebook นะครับแล้วช่องติดตาม YouTube นะครับทีนี้ผมก็เลยเอาสักทำสักระบบหนึ่งมาแจกกันแล้วกันนะครับช่วงนี้ปวดหัวมากกับการทำระบบขององค์กรในส่วนของการสำรวจกันบ้างสามวันแล้วยังไม่เสร็จนะครับทีนี้ก็เลยแก้นะครับพักผ่อนด้วยการทำระบบมาแจก อ่า FC สักครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับระบบนี้ใช้เวลาทำประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเนาะนะครับอ่ะเมื่อเราได้เอกสารแล้วเราทำสำเนาไปนะครับเป็นระบบที่เขาเรียกว่าเป็นระบบที่ถ้าสำเร็จแล้วจะ work มากๆนะครับก็คือ ระบบยอดขายนะครับ รายรับรายจ่ายยอดขายแล้วก็ แสดงเป็น Data Table นะครับสามารถแก้ไขปรับปรุงได้แสดงรายงานยอดนะครับยอดสุทธิอะไรอย่างเงี้ยเนาะแสดงรายงานยอดขายอะไรโอ้ใช้ได้ใช้ได้นะครับอ่ะโอเคครับแจกฟรีครับแจกฟรีเดี๋ยวตัวเต็มตัวเต็มไม่ใช่ตัวเต็มนะตัวเต็มร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบแปดนะครับเดี๋ยว วี ไอ พี ค่อยโหลดเอาแล้วกันตอนนี้สำหรับแจกแจกให้กับ FC ทุกท่านนะครับ วี ไอ พี ก็เอาไปปรับต่อได้นะครับมาที่ส่วนขยายครับเมื่อเราคัดลอกแล้วเนาะมาที่ Apps Script วิธีทำเป็น Apps Script นะครับใดๆก็ตามที่ท่านได้ไฟล์ผมไปนะครับได้ของโค้ดของทุกท่านก็ตามแต่ละเมื่อเราได้ไปเสร็จปุ๊บเราก็เปิดที่ Data Sheet เลยที่ Spreadsheet นะครับแล้วก็มาที่ส่วนขยายนะครับแล้วก็มาที่ Apps Script เนาะมันก็จะมาเปิด Apps Script ให้เรานี่นะครับแต่ Apps Script ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวตัวนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น XXX ให้หมดเนาะอันนี้เป็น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 ลิงก์เก่าทีนี้ลิงก์ใหม่ต้องเป็นตัวนี้ครับลิงก์ใหม่ต้องเป็นตัว Apps Script ล่าสุดเราเมื่อกี้นะครับอันนี้ต้องแชร์นิดนึงหรืออาจจะไม่แชร์ก็ได้ถ้าเราใช้ส่วน private ลองดูเนาะนะครับโอเคนะครับแล้วก็คลิกเอา ไอ ดี sheet เนาะ ไอ ดี sheet ไปนะครับ Ctrl C นะครับ Copy นะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาตรงที่มันเป็นผมจะใส่ XX ไว้เนาะอันนี้ผมอัดวิดีโอเฉยๆนะครับเอามาใส่แทนที่มันเป็น อ่า ไอ ดี sheet ไอ ดี spreadsheet เดิมมีหนึ่งจุดนะครับ สองจุดอ่าลองดูเนาะว่ามันจะมีกี่จุดเนาะนะครับสองจุดอ่าสามจุดอ่าสามจุดละ Ctrl V นะครับสี่จุด Ctrl V นะครับ Ctrl V อ่าห้าจุดห้าจุดแล้วเนาะ Ctrl V ชึบนะครับแล้วก็หกจุดอ้าวเยอะเหมือนกันแฮะปึ้งเจ็ดจุด อ่าถ้าเก้าจุดนี้อรหันต์เลยนะนะครับ <laughs> เจ็ดจุดนะครับหมดยังเอาหมดแล้วนะครับแม่นะครับนึกว่าเก้าจุดอรหันต์อ่าบันทึกครับผมนะครับในส่วนของอ่า index ไม่ต้องทำอะไรนะครับถ้าทำไม่แก้ข้อความ wording อะไรนะครับนะเดี๋ยวท่านไปปรับแก้เนาะนะครับในส่วนที่นี้ก็สามารถทำเป็น Web App ได้แล้วนะครับอ่าทำยังไงให้เป็น Web App ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนต่อมาก็คือมาที่ปุ่มเมนูสีฟ้านะครับคลิกเมนูแรกเลยการทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ สร้างครั้งเดียวพอนะจำไว้เสมอนะครับสร้างครั้งเดียวพอนะครับอ่าถามว่าจำเป็นต้องสร้างไหมอ่ะถ้าเรายังไม่ประกาศใช้เป็นทางการเราก็สร้างเรื่อยๆได้ นะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราไปแปะไว้ในฐานข้อมูลของเว็บใหญ่หรือว่าไปประชาสัมพันธ์ให้คนเข้ามาใช้งานแล้วเนี่ยนะพอไปเผลอกดเป็นครั้งที่สองเนี่ยมันจะกลายเป็นลิงก์ใหม่ไงครับเออมันไม่เป็นลิงก์เดิมเนาะอ่ะโอเคครับมาที่ทำให้ใช้งานได้ครับ <laughs> นะครับให้สิทธิ์เข้าถึงครับ แล้วก็มาที่เมล เนาะ โอเคนะครับ Advanced ครับแล้วก็มาที่ทำให้ใช้งานได้โอ้ครับไปที่ชื่อไฟล์ครับแล้วก็ไปที่อนุญาตครับ อ่าอันนี้ก็จะกลายเป็นเป็นลิงก์ Web App ก็คือลิงก์ ยู อาร์ แอล ที่สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้เป็น responsive ด้วยเนาะนะครับเป็นแบบ responsive สวยงามเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับการเอาไปใช้ในมือถือได้ด้วยนะครับอ่านี่คือลิงก์จริงแล้วนะครับนะลงท้ายด้วย exec เนาะอ่าติ๊กทีนึงดูหน้าตาเลยนะครับฟ้าบ เป็นไงเป็นไงกำลังโหลดข้อมูลโอ้โหท่าทางดูสวยงามปั๊บนี่เป็นไงครับเออนะครับเป็นสไตล์แบบอ่าสไตล์ของ Pormodtanoy เหมือนเดิมนะครับสไตล์ผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคนะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะของรายรับรายจ่ายรายได้นะครับนี่รายได้นะครับเรียกว่าอะไรนะอันนี้คือหน้าหลักเนาะรายได้จาก Facebook เท่าไหร่ท่านก็บันทึกลงไปใช่ไหมครับรายได้จาก TikTok เท่าไหร่ TikTok TikTok นะครับรายได้จาก Shopee เท่าไหร่ครับเนี่ยครับท่านก็สามารถบันทึกข้อมูลรายได้ต่างๆท่านก็สามารถที่จะอาจจะเป็นรายได้จากการอันนี้ขายอาหารหน้าร้านอันนี้ขายต้นไม้อันนี้ขายกาแฟอะไรท่านก็ว่าไปเนาะก็สามารถที่จะสามารถที่จะไปดัดแปลง adapt ได้หมดเลยนะครับก็จะทำเป็นหน้าหลักไว้หนึ่งหน้านะครับสำหรับข้อมูลอ่ะเรามาทดสอบว่านะครับข้อมูลจะบันทึกลงไปแล้วสามารถแก้ไขได้ไหมยอดขายจะรวม submit ให้เราหรือเปล่านะครับอลองดูในส่วนของ responsive สิอ่าปุ๊บไอ้ยะนี่นะครับอ๋อนี่ยังมีเลยนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวต้องไปปรับนิดหนึ่งเนาะผมก็ยังเพิ่งเพิ่งจะดูเหมือนกันเนาะอ่าใช่ได้ใช่ได้ใช่นี่นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของอ่า responsive แบบอ่าซ่อน modal เนาะเป็นลักษณะของหุบขยายอะไรเงี้ยเนาะอ่าแสดงสักสองสองคอลัมน์ก็ได้แล้วก็ซ่อนไว้คลิกขยายอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถดูได้เนาะแต่ทีนี้ก็แค่นี้ก็โอเคนะสวยงามนะครับสวยงามแล้วโอเคเนาะนะหมายถึงของฟรีนะ ถ้า วี ไอ พี ก็อาจจะทำให้สำเร็จนะครับทำให้สมบูรณ์มากขึ้นเนาะทำให้ดีกว่านี้แล้วก็ใช้งานได้จริงเนาะอันนี้ก็ใช้งานได้จริงนะครับเพียงแต่ว่าท่านต้องไปปรับเพิ่มเติมว่าท่านจะเอาฟังก์ชันอะไรเพิ่มมาเติมพวกนี้อ่าอะไรเพิ่มเติมไปอีกเนาะนะครับเรามาดูในส่วนของชีตนะครับชีตก็จะเห็นเลยนะครับนี่ข้อมูลเดิมนะครับในส่วนของ Data เนาะก็จะมีข้อมูลเดิมที่เราบันทึกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่าโอเคเนาะอย่างนี้ผมก็เดี๋ยวผมจะขยายตัวอักษรนิดนึงมันเล็กไปโอเคนะครับเอาละทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของอ่าเราจะบันทึกข้อมูลนะครับเดี๋ยวผมทดสอบบันทึกข้อมูลเนาะอ่านะครับ ฟึบเดี๋ยวสักครู่เรากลับไปที่หน้าหลักนะครับเออแล้วก็ลองบันทึกข้อมูลเป็นรายได้จาก Shopee กันแล้วกันพอดีผมฝากขายของที่ Shopee ด้วยนะครับ อ่าพอดีสมมติว่าบางท่านก็อาจจะขายของที่ Shopee ใช่ไหมฮะอ่ามีของขายอ่ะตัวนี้อาจจะเปลี่ยนเนาะ <laughs> ชื่อลืมแล้ว อันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่อชื่อสินค้าก็ได้ครับอย่างเช่นผมขายอะไรดีอ่าผมขายกล้วยฉาบแล้วกันนะกล้วยฉาบแหม กล้วยฉาบเนาะกล้วยฉาบ อ่าขายเท่าไหร่จำนวนถุงอ่าจำนวนอ่าจำนวนก็อ่า อันนี้เป็นซื้อหรือว่าหรือว่าขายเนี่ย อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นบันทึกการขายเนาะ เราขายกล้วยฉาบแล้วกันนะจำนวน อ่าจำนวนกี่ถุงจำนวนอ่าสิบถุงอ่ะราคาต่อหน่วยสิบบาทเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะราคาต่อถุงเนาะยอดขายได้ขายเท่าไหร่ขายสิบถุงก็สิบบาทเท่าไหร่ร้อยหนึ่งเออ ร้อยหนึ่งเนาะอ่ายอดขายเท่าไหร่ร้อยหนึ่งเราแค่จะสาธิตว่ามันจะขึ้นมาในในส่วนของฐานข้อมูลแล้วก็รวมยอดจ่ายให้ไหมนะครับเพิ่มเลยปึ้งโอ้สวยงามกำลังบันทึกข้อมูลนะครับเปิดข้อผิดพลาดไม่สามารถ <laughs> มันคืออะไรมันคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดข้อผิดพลาดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่า ลองอีกทีนึงนะครับนี่โอเคไปแก้นิดนึงไม่รู้จะได้ป่ะนะลองดูนิดนึงนะครับเพิ่มข้อมูลตึงใจหายใจคว่ำใจโอเค เรา <laughs> ลงแล้วเออนะครับเมื่อกี้มีเขียนโค้ดผิดนิดนึงนะครับอันนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับมาตอนนี้ครับเดี๋ยวก็เมื่อบันทึกข้อมูลลงไปเนาะนะเราก็ดูว่ามันเข้ามาใน Data Sheet หรือเปล่าเห็นไหมครับกล้วยฉาบสิบบาทเออสิบอันก็หนึ่งร้อยเนาะนะครับทีนี้ก็เข้ามาในคำนวณให้เรียบร้อยนะครับคำนวณในส่วนของไอ้พวกนี้ท่านไปต่อยอดเอานะครับในส่วนนี้เนาะแต่ว่ามันก็จะมีในส่วนของเห็นไหมครับ สองพันสามร้อย สองพันสามร้อย อ่ะจำนวนทั้งหมดตรงไม่ตรงไม่รู้แหละแต่ว่าตัวนี้ก็มันก็จะคิดไปตามแต่ละแต่ละตัวใช่ไหมแต่ละตัวเนาะแต่ละตัวแต่ถ้ายังไงก็ทำตัวการ์ดเนี่ยนะครับให้มันให้มันแสดงในแต่ละส่วนขึ้นมาก็ได้นะครับแต่ในส่วนของ วี ไอ พี แล้วกันเนาะเราจะทำให้ตรงนั้นนะครับก็อาจจะยังไม่สมบูรณ์ทั้งหมดหรอกนะครับถ้ามันไปต่อเพิ่มเติมเอาเนาะแต่ที่แน่นะครับมันสามารถที่จะบันทึกข้อมูลลงไปแสดง Data Table นะครับแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขได้ไหมสมมติเนาะอันนี้สมมติว่าผมแก้ไขตรงนี้นะครับกดคำว่าแก้ไขปุ๊บอ่าถ้ามันต้องดึงข้อมูลมาแบบนี้ถูกไหมฮะอ่าสมมติว่าตัวนี้เป็นจำนวนขายไปเท่าไหร่ยี่สิบอ่าสมมติว่ายี่สิบเนาะเพิ่มเป็นยี่สิบราคาตัวนี้สิบบาทอันนี้ก็ต้องเป็นสองร้อยใช่ไหมอ่าสองร้อยนะเราลองอัปเดตข้อมูลดูนะนะครับจะใช้ได้ไหมนะครับอันนี้แจกฟรีนะครับสำหรับ เอฟ ซี Pormodtanoy นะครับแล้วก็ วี ไอ พี แล้วก็ เอฟ ซี ของ Pormod ไอ ที ช่อง YouTube นะครับอัปเดตข้อมูล โอเค เรียบร้อยนะครับอัปเดตข้อมูลเรียบร้อยแล้วว้าวเห็นไหมก็สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานนะครับให้กับของท่านไปท่านสามารถไปดัดแปลงนะครับผมว่าหน้าตา template นี้มันโอเคเนาะสวยงามราบเรียบแล้วก็เข้มแข็งดูเข้มแข็งบึกบึนไม่ไม่หน่อมแนมนะฮะไม่เป็นมาตรฐานนะครับอันนี้ต้องบอกว่าอะไรครับเป็น template ตัวนี้นะครับต้องยกความดีให้กับค่ายของ เอ ไอ เอ ไอ นะครับชื่อว่าอะไรครับ Milestone นะครับน่าจะเป็นค่ายของเยอรมันไหมของยุโรปนะฮะเป็นของเยอรมันนะเป็นเป็นเป็น Open Source อีกตัวหนึ่งที่ เอ ไอ ที่น่าใช้อยู่พอสมควรนะฮะผมว่ามันก็น่าใช้อยู่แต่ก็อาจจะยังไม่อันอันดับหนึ่งเนาะแต่ว่าผมว่ามันก็ใช้ดีอยู่พอสมควรท่านก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ลองใช้งานดูเนาะนะครับสนใจก็ดาวน์โหลด Web App นะครับ Data Sheet Data Sheet ฐานข้อมูลตัวนี้ไปใช้งานได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมนะ